รองพื้นในตำนานส่วนผสมค่อนข้างน้อยพอสมควรให้ไปลองที่เคาน์เตอร์แล้วลงที่หน้าจะชัวร์มากที่สุดว่ารองพื้นตัวนี้ใส่แอลกอฮอล์มาค่อนข้างเยอะไม่ได้แห้งไวมากขนาดนั้นเนื้อ matte ที่ทำ finish มาได้ค่อนข้างสวยสวัสดีค่ะสวัสดีคุณผู้ชมนะคะนัตติ้งค่ะวันนี้ก็กลับมากันอีกแล้วนะคะแน่นอนนะคะวันนี้ดิฉันมาหน้าสดกันอีกตามเคยนะคะเราก็จะมาลอง test ในส่วนของ base makeup รองพื้นอะไรต่างๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะถึงคิวรองพื้นในตำนานที่นัตตี้มั่นใจว่าหลายคนอาจจะได้ลองมาก่อนนัตตี้นะคะนัตตี้ก็เพิ่งได้ลองมาไม่นานนะคะโดยการป้ายยามาจาก subscriber ของเราเนี่ยแหละแล้วก็คนใกล้ตัวอะไรต่างๆนั่นเอง Lancome Teint Idole Ultra Wear Foundation นั่นเองค่ะแน่นอนนะคะนอกจากพูดถึงในเรื่องของประสิทธิภาพการใช้งานอะไรต่างๆนะคะเราก็จะพูดถึงในเรื่องของส่วนผสมด้วยนั่นเองนะคะคลิปนี้จะเป็นยังไงบ้างนั้นโปรดติดตามค่ะเรามาดูคำเคลมคร่าวๆของตัว Lancome Teint Idole Ultra Wear กันนะคะเขาบอกว่าเป็นรองพื้นที่ปกปิดเรียบเนียนยาวนานตลอดทั้งวันนะคะเป็นรองพื้นที่ปราศจากน้ำมันนะคะให้ความรู้สึกราวกับไม่ได้ใช้รองพื้นให้ผิวคุณหายใจได้แล้วก็ไม่อุดตันรูขุมขนด้วยนั่นเองเป็นรองพื้นเนื้อ matte สูตรที่ดีที่สุดของ Lancome นะคะช่วยควบคุมความมันบนใบหน้ามีส่วนผสมของเพอร์ไลท์แล้วก็ซิลิก้าที่ช่วยดูดซับความมันส่วนเกินกันน้ำกันเหงื่อปกปิดขั้นสูงสุดนะคะติดทนยาวนานตลอดทั้งวันนะคะให้ผิวของเราเนี่ยดูสดชื่นเหมือนกับเพิ่งลงรองพื้นใหม่ๆนะคะแม้ในวันที่อากาศร้อนหรือว่าออกกำลังกายนะคะผิวก็ยังดูสวยมั่นใจในทุกสถานการณ์นั่นเองหน้าตา packaging ก็คือเป็นขวดแก้วทรงสูงนะคะแล้วก็เป็นแบบฝาปั๊มด้วยนั่นเองนะคะนัตตี้ชอบฝาของเขามากเลยอะข้างบนคือเป็นแบบว่าสีทองแล้วก็มีดอกกุหลาบตัวนี้มี เอส พี เอฟ สิบห้า นะคะราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทขนาด สามสิบมิลลิลิตร นั่นเองเฉดสีเนี่ยในประเทศไทยนำเข้ามาทั้งหมด สามสิบห้า เฉดสีนะคะจาก ห้าสิบ เฉดสีก็ถือว่านำเข้ามาเยอะมากๆแต่ก็ต้องบอกก่อนว่าเลือกยากมากจริงๆนะคะอันนี้นัตตี้ใช้สีเบอร์ ห้าสิบ นะคะเรียกได้ว่าเป็นสีเข้มที่สุดในโทนเหลืองนั่นเองสีที่นัตตี้จะใช้ได้ก็จะมี สามสิบห้า สี่สิบห้า แล้วก็ ห้าสิบ นั่นเองนะคะเท่าที่นัตตี้ไปลองนะคะ สามสิบห้า กับ สี่สิบห้า เนี่ยมีความค่อนข้างขาวตอนแรกเล็งไว้ว่านัตตี้ต้องเป็น สี่สิบห้า แน่ๆแต่บอกเลยว่า สี่สิบห้า เนี่ยไม่ค่อยเหลืองนะแต่สีที่กลับดูเหลืองมากที่สุดนะคะกลายเป็นว่าเบอร์ สี่สิบเก้า นั่นเองซึ่งเบอร์ สี่สิบเก้า เนี่ยเขาจัดอยู่ในกลุ่ม cool tone นั่นเองนะคะนัตตี้ก็เลยรู้สึกว่าเออมีความงงมากแต่พอนัตตี้มาลองเบอร์ ห้าสิบ เนี่ยก็เห็นได้ว่าเอ้ยเบอร์ ห้าสิบ เนี่ยเหลืองมากๆแล้วก็มีความเข้มที่กำลังดีแล้วก็กำลังสวยนั่นเองแต่นัตตี้บอกก่อนว่านัตตี้แอบตกใจนิดนึงนะเพราะว่าตอนลงตอนแรกเนี่ยดูค่อนข้างขาวอะแต่พอไปสักพักนึงอะสีมันก็ดูปรับแล้วก็กลืนเข้ากับผิวมากยิ่งขึ้นนั่นเองเพราะฉะนั้นสำหรับรองพื้น Lancome ตัวนี้นะคะนัตตี้แนะนำว่าให้ไปลองที่เคาน์เตอร์แล้วลงที่หน้าจะชัวร์มากที่สุดนะคะแล้วลงที่หน้าไม่พอนะก็ต้องทิ้งระยะเวลาสักนิดนึงให้รองพื้นเนี่ยมีความเซ็ตตัวนะคะดูว่าสีมันดูมีความเข้มขึ้นมากน้อยสักแค่ไหนนะคะสำหรับนัตตี้อ่ะถามว่ามันเข้มขึ้นมากขนาดนั้นไหมก็ถือว่าไม่ได้เข้มขึ้นมากขนาดนั้นนะยังอยู่ในจุดที่นัตตี้ค่อนข้างรับได้แล้วก็ ได้ความเข้มและความโทนเหลืองที่นัตตี้ค่อนข้างชื่นชอบนั่นเองนะสำหรับนัตตี้อ่ะใช้ได้ทั้งเบอร์ สี่สิบเก้า แล้วก็เบอร์ ห้าสิบ นั่นเองเรามาดูกันที่ ingredient หรือส่วนผสมของตัว Lancome ตัวนี้กันดีกว่าตี้ก็แอบตกใจนะเพราะว่าส่วนผสมค่อนข้างน้อยพอสมควรเลยอย่างแรกเลยนะคะก็คือเป็นน้ำนั่นเองนะคะซึ่งเราจะเจอบ่อยมากในพวก makeup หรือ skincare อะไรต่างๆนะคะ base จะใช้เป็น water อยู่แล้วนะคะเป็นเรื่องปกติต่อไปก็คือเป็นซิลิโคนนั่นเองนะคะแต่เป็นซิลิโคนในชนิดที่เป็นแบบระเหยไวข้อดีของซิลิโคนในรูปแบบนี้มันจะทำให้เนื้อสัมผัสเนี่ยมีความบางเบาไม่เหนียวเหนอะหนะแล้วก็พา active ต่างๆเนี่ยซึมเข้าสู่ผิวได้ดีมากยิ่งขึ้นอย่างต่อไปนะคะก็คือเป็นแอลกอฮอล์นะคะแอลกอฮอล์เนี่ยข้อดีก็จะเหมือนซิลิโคนในรูปแบบระเหยไวเลยก็คือจะเป็นตัวทำละลายนั่นเองทำให้เนื้อรองพื้นเนี่ยมีความเหลวมีความเกลี่ยง่ายมากยิ่งขึ้นแล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะนั่นเองนะคะแต่แอลกอฮอล์เนี่ยก็ต้องบอกก่อนว่าข้อเสียของเขาเนี่ยถ้าใส่ในปริมาณที่เยอะขนาดนี้มันจะสามารถดึงความชุ่มชื้นออกจากผิวได้ด้วยนั่นเองอันนี้ก็ต้องทดไว้เลยว่ารองพื้นตัวนี้ใส่แอลกอฮอล์มาค่อนข้างเยอะต่อไปนะคะก็คือเป็นสาร emollient ที่ชื่อว่า isododecane นั่นเองนะคะข้อดีของเขาก็คือมีน้ำหนักที่ค่อนข้างเบานะคะสามารถระเหยออกจากผิวได้ไม่อุดตันรูขุมขนแล้วก็ไม่ทิ้งความเหนอะหนะนั่นเองค่ะเราจะเจอบ่อยมากๆเลยในรองพื้นที่เป็นสูตร oil free นั่นเองนะคะเพราะว่าเขาจะทำให้เนื้อสัมผัสเนี่ยไม่มีความเหนียวเหนอะหนะแล้วก็นอกจากนั้นก็สามารถเป็น waterproof ได้ด้วยนั่นเองต่อไปก็คือเป็นสารไกลคอนนะคะอยู่ในกลุ่มตัวทำละลายนั่นเองค่ะตัวนี้เป็นสารที่ให้ความอ่อนโยนค่อนข้างสูงนั่นเองนะครับต่อไปก็เป็นสารโพลิเมอร์นะคะชนิดเดียวกับซิลิโคนนั่นเองนะข้อดีของตัวนี้ก็คือมีความเหลวใสคล้ายกันน้ำนะคะเขาจะก่อตัวเป็นฟิล์มนะคะทำให้สูตรเนี่ยมีความคงทนนะคะไม่หลุดล่อนง่ายนะคะแล้วก็ไม่มีความเหนียวเหนอะหนะนะคะแล้วก็มีความมันที่ค่อนข้างน้อยนั่นเองต่อไปก็คือเป็นตัวไนลอนสิบสองนะคะแต่ละสิบสองเนี่ยเราจะเจอกันบ่อยมากในพวก makeup ต่างๆนะคะเขาจะทำให้เนื้อสัมผัสเนี่ยมีความ smooth มีความสัมผัสที่ดีมากยิ่งขึ้นนะคะนอกจากนั้นเขาก็จะช่วยลดความเงาหรือทำให้เนื้อรองพื้นเนี่ยมีความ matte ขึ้นนั่นเองต่อไปก็คือเป็นสารกันแดดในกลุ่ม chemical นะคะอันนี้ก็ถือว่าเจอกันบ่อยมากๆในพวก makeup อะไรต่างๆต่อไปก็คือตัว พี อี จี สิบ Dimethicone นั่นเองนะคะก็คือเป็นสารในกลุ่มซิลิโคนนั่นแหละตัวนี้นะคะจะเป็นตัวประสานระหว่างน้ำกับตัวซิลิโคนในสูตรเนี่ยทำให้เนื้อมันมีความเข้ากันมากยิ่งขึ้นนั่นเองต่อไปก็คือเป็นสาร emollient นะคะในกลุ่มเดียวกับ isododecane เลยซึ่งหน้าที่ก็คือคล้ายกันเลยแล้วก็ชื่อคล้ายกันมากนะคะเพราะฉะนั้นก็คือเหมือนเป็นการใส่เพิ่มเข้ามาทำให้เนื้อสัมผัสเนี่ยมันดีมากขึ้นนั่นเองอันต่อไปที่เขาเคลมเลยนะคะนั่นก็คือเป็นซิลิก้านั่นเองนะคะสำหรับซิลิก้าตัวนี้เขาใช้เป็นซิลิก้าชนิดนาโนนะคะข้อดีของซิลิก้าเนี่ยมันก็จะช่วยดูดซับความมันนั่นเองนะคะทำให้เนื้อสัมผัสของรองพื้นเนี่ยมีความนุ่มลื่นมากยิ่งขึ้นสำหรับซิลิก้าเนี่ยเราก็จะเจอกันบ่อยมากๆในพวก makeup อะไรต่างๆนะคะแต่นัตตี้มั่นใจว่าในซิลิก้าของ Lancome เนี่ยน่าจะใช้ซิลิก้าในโมเลกุลที่อย่างที่เขาบอกก็คือเป็นนาโนนะคะเพราะฉะนั้นมันก็จะให้เนื้อสัมผัสที่ดีกว่าซิลิก้าปกตินั่นเองต่อไปนั่นก็คือเป็นตัวเพอร์ไลท์นั่นเองค่ะเพอร์ไลท์เนี่ยก็คือเป็นหินภูเขาไฟนะคะจะทำหน้าที่ในเรื่องของการดูดซับความมันอะไรต่างๆนั่นเองเราจะเจอได้ทั้งสกินแคร์เอย makeup เอยนะคะที่จะเน้นในเรื่องการควบคุมความมันหรือว่าดูดซับความมันต่อไปก็คือเป็นตัวอลูมิเนียมไฮดรอกไซด์นั่นเองนะคะตัวนี้เจอกันบ่อยมากในทั้งรองพื้นหรือว่าแป้งผสมรองพื้นนั่นเองนะคะตัวนี้ข้อดีของเขาก็คือจะช่วยในเรื่องการ ลดเหงื่ออะไรต่างๆนะคะทำให้คุณสมบัติในการกันน้ำกันเหงื่อเนี่ยมันดีมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ต่อไปก็คือเป็นสารแมกนีเซียมซัลเฟตนะคะสารแมกนีเซียมซัลเฟตเนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็นสารควบคุมความหนืดนั่นเองนะคะมันจะทำให้เนื้อสูตรของรองพื้นเนี่ยมีความคงตัวมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ต่อไปนะคะก็คือเป็นสาร emulsifier นะคะชื่อว่า disodium stearate glutamate นั่นเองนะคะตัวนี้ข้อดีของเขาเนี่ยก็คือจะทำให้สูตรเนี่ยมีความเสถียรแล้วก็มีความคงทนมากขึ้นนั่นเอง เขาจะใส่มาเพื่อป้องกันการแยกตัวของสูตรนั่นเองนะคะเราจะเห็นได้ว่ารองพื้นบางตัวเนี่ยพอเวลาเราทิ้งไว้นานๆเนี่ยเนื้อของตัว oil หรือน้ำอะไรต่างๆ มันจะเกิดการแยกตัวขึ้นนะต่อไปนะคะก็คือเป็น dimethicone อีกแล้วก็คือเป็นซิลิโคนนะคะ ข้อดีของซิลิโคนตัวนี้นะคะ ก็คือเป็นตัวผสานระหว่างน้ำกับตัวซิลิโคนในสูตรเนี่ยทำให้มันรวมเข้ากันได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็เพิ่มความเสถียรหรือเพิ่มความคงตัวของสูตรให้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเอง อันต่อไปนั่นก็คือเป็นสาร บี เอช ที นั่นเองนะคะ ตัว บี เอช ที เนี่ยก็คือจัดเป็นกลุ่มในสารกันเสียนั่นเอง ส่วนสุดท้ายนะคะเป็นสารที่ชื่อยาวมากนะคะ ก็จะเป็นกลุ่มในสารกันเสียอีกเช่นเดียวกันนะคะ หน้าที่ของเขาก็คือเป็นตัว antioxidant หรือว่าต้านอนุมูลอิสระนะคะ แล้วก็ลดการเกิดออกซิเดชันหรือว่าการแปรสภาพอะไรต่างๆอ่ะเมื่อเราดูภาพรวมทั้งหมดในส่วนผสมนะคะ ก็จะเห็นได้ว่ารองพื้นเนี่ยทำสูตรมาค่อนข้างดีเลยนะ เพราะว่าจะเน้นตัวที่มีความแบบบางเบานะคะ ให้ผิวสัมผัสที่ค่อนข้างดีนะคะ แล้วก็เน้นในเรื่องการควบคุมความมันด้วยนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเท่าที่ดูในส่วนผสมเนี่ยรองพื้นจะออกไปทางแบบว่าเหมาะกับคนผิวค่อนข้างมันหรือผิวผสมซะเป็นหลัก บอกก่อนว่านัตตี้ใช้รองพื้นตัวนี้มาหลายครั้งมากๆแล้วนะคะ อันนี้บอกเลยว่าแอปพลิเคชันที่รู้สึกว่าใช้คู่กันแล้วมัน work มากที่สุดสำหรับนัตตี้นะนัตตี้รู้สึกว่า Beauty Blender ชุบน้ำเนี่ยมีความสวยที่สุดแล้วสำหรับอีกอันนึงที่นัตตี้ชอบก็คือตัว Puff Cushion Puff Cushion เนี่ยนัตตี้รู้สึกว่ามันจะให้ความปกปิดขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ แล้วก็มีความ matte มากขึ้นกว่าใช้ฟองน้ำเนื้อรองพื้นเนี่ยบอกก่อนว่ามันมีความแบบไม่ได้แห้งไวมากขนาดนั้น แต่มีความ matte สักนิดหนึ่งเนื้อเนี่ยมันมีความค่อนข้างปกปิดดีอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นตี้รู้สึกว่าการที่ใช้ฟองน้ำแล้วมันลดทอน coverage ลงเนี่ยก็ถือว่าไม่ได้ลดทอนไปมากมายขนาดนั้น มันยังคงความปกปิดได้ดีอยู่ด้วย ปริมาณการใช้ของนัตตี้นะคะก็คือ สอง ปั๊มนะคะ ต่อการใช้งาน หนึ่ง ครั้งเนื้อของเขามีความ creamy นะคะแต่ก็ไม่ได้liquidy จนแบบเหลวจนเกินไปนะคะยังสามารถแบบว่าเออเกลี่ยได้ง่ายอยู่นั่นเอง การปกปิดเนี่ยทำได้ดีเลยนะคะ อาจจะไม่ต้องพึ่งคอนซีลเลอร์เลยสำหรับบางคนนะคะ ที่รอยไม่ได้เยอะมากมายอะไรนะคะ แต่ถ้าให้ดีนะตี้ว่าใช้คู่กับคอนซีลเลอร์ก็น่าจะ work นะคะ เพื่อบอกว่าเออให้ลง finish ผิวประมาณนี้คือโอเค แล้วค่อยไปคอนซีลเลอร์เฉพาะจุดเอาละกันนะคะ อาจจะไม่ต้องบิวรองพื้นขึ้นไปถึง full ก็ได้อ่ะนี่ก็คือ finish ที่ลงครั้งหน้าแล้วนะคะ จะเห็นได้ว่า มันเป็นรองพื้นเนื้อ matte ก็จริงนะคะ แต่ยังเห็นความเงาของผิวโผล่ขึ้นมาอยู่ไม่ได้ matte แบบแฟตแห้งด้านๆไปเลยนะคะ ถือว่าเป็นรองพื้นเนื้อ matte ที่ทำ finish มาได้ค่อนข้างสวยเลยทีเดียวเชียวนะ ถามในเรื่องของการพรางรูขุมขนไหมนัตตี้บอกเลยว่าไม่ได้พรางรูขุมขนมากขนาดนั้นนะคะ ต้องทำใจว่ารองพื้นที่มีการปกปิดหรือว่า full coverage ค่อนข้างมากเนี่ย มันจะค่อนข้างไปเน้นรูขุมขนที่มันกว้างๆให้มันชัดเจนมากยิ่งขึ้น ตรงไหนที่เป็นรูขุมขนกว้างๆเนี่ยนัตตี้แนะนำว่าให้ลงบางๆไว้ก่อน เนื้อรองพื้นเนี่ยก็คือยังเหลืออยู่เลยนะคะเรามาสรุปวันที่นัตตี้ได้ทำการ test รองพื้นแล้วก็ถ่าย footage เก็บไว้แล้วกันนะคะ บอกก่อนว่าวันนั้นนัตตี้ลง skincare ที่น้อยนิดนึงนะคะ ไม่ได้ลงอะไรเยอะนะคะ ก็ฉีดตัวฟรีพัทเนี่ยทั้งหน้าไปก่อนนะคะ ก็เหมือนเป็นสเปรย์น้ำแร่ลงไปก่อน แล้วก็แค่บริเวณช่วงคางที่มีปัญหาแห้งลอกบ่อยนะคะ ก็จะใช้ตัว Bobbi Brown Vitamin Elite Face Base นั่นเองนะคือด้วยความที่รองพื้นมันเนื้อไปทาง matte เนี่ย คือระหว่างวันนัตตี้เห็นเลยว่าถ้าไม่ได้ลงบำรุงดีๆช่วงคางก็คือจะมีความแบบแห้งลอกแล้วก็เป็นขุยๆได้ในบางวันนั่นเองนะตัวนี้ก็เลยจะช่วยในจุดที่แห้งลอกแล้วก็เป็นขุยได้ง่ายนั่นเองนะคะส่วนทางหน้านัตตี้ใช้ตัวกันแดดของสมิธนั่นเองนะคะ เนื่องจากว่าตัวสมิธเนี่ยให้เนื้อสัมผัสที่บางเบานะคะ แล้วก็เติมความชุ่มชื้นได้กำลังดีนะคะ แล้วก็มีเอฟเฟกต์เหมือนคล้ายๆ primer เพราะมันเป็นซิลิโคนแบบมันก็จะช่วยเบลอริ้วรอยอะไรต่างๆ ไปด้วยนั่นเอง บอกก่อนว่าวันนั้นอากาศประมาณ สามสิบสาม องศานะคะ ถือว่าค่อนข้างร้อนพอสมควรนะ แดดแรงมากๆเลยขนาดนัตตี้อยู่ในบ้านเนี่ยก็รู้สึกอบอ้าวผ่านไป สี่ ชั่วโมงเนี่ยหน้าก็มันขึ้นไปปกตินะ แต่นัตตี้รู้สึกว่ามันเป็นมันในเลเวลที่รู้สึกว่าไม่ได้มันย่องอ่ะ เพราะปกตินัตตี้สี่ชั่วโมงคือน่าจะมันย่องมากๆ ใช้กระดาษซับมันไปทั้งหมด สอง แผ่นเต็มๆนะคะ ซึ่งปกติเนี่ยคือ สาม แผ่นเต็มๆแน่นอนร้อนขนาดนี้ หลังจากที่ซับมันไปแล้วนะคะ ผิวก็กลับมาดูสวยเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ยังเห็นความเงาของผิวที่มันยังโผล่ออกมาได้แบบเออสวยกำลังดีเลยผ่านไป เก้า ชั่วโมงนะคะ หลังจากที่นัตตี้ไปออกกำลังกายมาที่สวนนะคะ ถือว่าวันนี้อากาศตอนเย็นไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะ ก็คือไม่ได้อบอ้าวมากอ่ะ ยังพอมีลมบ้างแต่ก็ไม่ได้เย็นถึงขนาดนั้นนะคะ กลับมาบ้านเนี่ยมาเช็คหน้าหน้าก็คือมันเป็นปกตินะคะ อันนี้ทำใจเลย พอซับมันด้วยกระดาษทิชชู่เนี่ยมันก็จะเห็นได้ชัดเลยว่าการปกปิดเนี่ยมันมีความลดลงนะคะ รอยที่เราแต้มๆแบบว่าเน้นย้ำไว้เนี่ยมันก็จะเห็นแบบว่าลอยขึ้นมาลางๆแล้วนั่นเอง แต่โดยรวมเนี่ยผิวก็ยังดูสวยอยู่แล้วก็ไม่เป็นคราบเลยนั่นเอง พอครบ สิบสอง ชั่วโมงนะคะด้วยความที่มันกลางคืนแล้วเนาะหน้ามันก็มันขึ้นมาหน่อยนึง จะเห็นได้เลยว่าหลังจากที่ซับมาแล้วเนี่ยบริเวณรอยแดงหรือรอยสิวที่นัตตี้อยู่ตรงช่วงแบบว่าใต้ตาตรงนี้ค่ะ มันก็จะเห็นชัดมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ มีบางจุดแอบเป็นคราบบ้างช่วงบริเวณหน้าแก้มเอยตรงช่วงหน้าผากตรงนี้นะคะ หรือว่าช่วงคางตรงนี้มันก็จะมีคราบบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่โดยรวมแล้วเนี่ยถือว่ายังโอเคนะ ถ้าไม่ได้สังเกตก็จะไม่เห็นว่าโอ๊ยมันเป็นคราบขนาดนั้น พูดถึงในเรื่องของการกันน้ำกันเหงื่อนะคะ เท่าที่นัตตี้ test มานะคะ ก็ใช้วิธีการเหมือนเดิมนะ ทาที่ร่องแขนเอาไปผ่านน้ำนะคะ เอานิ้วถูแล้วก็เอากระดาษทิชชู่ซับนะคะ ก็จะเห็นได้เลยว่าไม่มีรองพื้นติดทิชชู่ออกมาเลยใดๆนะคะรองพื้นยังอยู่ติดทนดีนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นนัตตี้ขอสรุปเกี่ยวกับรองพื้น Lancome Teint Idole Ultra Wear เลยละกันนะคะสำหรับการปกปิดนะคะนัตตี้ให้สักประมาณปานกลางถึง full เลยละกันนะคะ ถือว่าปกปิดได้ ดีมากๆเลยนั่นเองนะคะ ใช้ในชีวิตประจำวันได้หรือว่าออกงานก็ได้ไม่มีปัญหาเลยตัวนี้ finish ที่ได้นะคะก็คือเป็น matte แต่ยังดูมีความเป็นธรรมชาติอยู่ ยังเห็นความเงาของผิวเนี่ยโผล่ขึ้นมาอยู่นะคะนัตตี้ถือว่าทำ finish ออกมาได้สวยเลยนะ ในเรื่องของความบางเบาสบายผิวนะคะ อันนี้ก็ต้องให้เลยถึงจะเป็นรองพื้น full coverage เนี่ยแต่ก็ยังรู้สึกแบบเออมีความบางเบาอยู่นะในเรื่องของการควบคุมความมันเนี่ยนัตตี้ให้กลางๆแล้วกันนะคะสำหรับคนที่ผิวค่อนข้างมันเนี่ยยังไงก็ต้อง work ร่วมกับอย่างอื่นนะอย่างเช่นแบบว่า primer หรือกันแดดที่ช่วยควบคุมความมันแล้วก็เซตด้วยแป้งที่ช่วยควบคุมความมันอีกทีนะคะเท่าที่นัตตี้ลองใช้วิธีนี้มันก็จะอยู่ได้สักประมาณ หกถึงเจ็ด ชั่วโมงในสภาพอากาศที่แบบว่าไม่ได้ร้อนมากๆนะก็ถือว่าไหวนะแล้วก็กันน้ำกันเหงื่อได้จริงนะคะตามคำเคลมนะคะดิฉันไปออกกำลังกายลุยฝนนะคะเล่นน้ำทะเลมาแล้วกับรองพื้นตัวนี้ค่ะในเรื่องของความติดทนเนี่ยก็คือติดทนดีทั้งวันนะคะรองพื้นตัวนี้จะอยู่สวยได้สักประมาณสิบชั่วโมงนะกำลังดีเลยนะที่ว่าเออมันทำหน้าที่ได้ดีมากๆถือว่าเป็นรองพื้นที่เหมาะกับการใช้ทุกวันนะถึงจะมันปกปิดได้ค่อนข้างดีแต่เราก็สามารถลงใน layer ที่บางๆได้นั่นเองนะนัตตี้ถือว่าเป็นรองพื้นที่ตั้งแต่นัตตี้ได้ใช้มาเนี่ยนัตตี้หยิบใช้บ่อยมากๆแทบจะทุกวันเลยในเรื่องของ packaging เนี่ยอันนี้ก็ต้องให้นะเพราะว่ามันเป็นแบบฝาปั๊มนั่นเองนะคะใช้งานง่ายแล้วก็ขนาดน้ำหนักเนี่ยไม่ได้หนักมากจนเกินไปที่บอกว่าจะพกพาไม่ไหวอะมาถึงข้อเสียนะคะก็คงต้องเป็นในเรื่องของเฉดสีนั่นแหละถึงจะมีเฉดสีให้เลือกเยอะมากๆแต่ undertone ก็ไม่ได้ครอบคลุมมากสักทีเดียวขนาดนั้นแล้วก็เลือกสียากมากๆเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากลองรองพื้นตรงนี้นะตี้แนะนำว่าต้องไปลองที่เคาน์เตอร์แล้วก็ลงกับหน้าแล้วก็ต้องทิ้งไว้สักพักหนึ่งว่าเฮ้ยสีมัน oxidize ไหมมันมีความ drop มากน้อยสักเท่าไหร่นั่นเองนะคะสำหรับนัตตี้ถามว่า oxidize ไหมนัตตี้รู้สึกว่าแอบเข้มขึ้นมานิดนึงแต่มันเป็นในเลเวลที่ยังไม่ได้เข้มจนแบบโอ้หน้าเทาอะไรขนาดนั้นมันเป็นเข้มในเลเวลที่รู้สึกว่ามันกำลังสวยกำลังดีสำหรับนัตตี้นะสรุปนัตตี้ approve ไหมสำหรับรองพื้น Lancome Teint Idole Ultra Wear นะคะก็ต้องบอกได้เลยว่า approve แน่นอนค่ะคือเป็นรองพื้นที่หยิบใช้บ่อยมากใช้ทีไรก็คือไม่เคยพลาดเลยนั่นเองนะคะคะแนนเต็มห้านัตตี้ให้สักประมาณ สี่จุดห้า ละกันหัก ศูนย์จุดห้า ตรงที่เลือกสียากมากแล้วก็มีความงงกับเฉดสีมากๆเลยนั่นเองนะคะก็หักตรงนี้ไปหน่อยหนึ่งแล้วกันแต่โดยรวมทั้งหมดคือดีมากๆนะคะแล้วก็เป็นรองพื้นที่นัตตี้ค่อนข้างแนะนำนะคะแต่ถ้าใครคนผิวค่อนข้างแห้งอันนี้นัตตี้ต้องลอง test อีกทีนัตตี้ไม่ค่อยแน่ใจว่าคนผิวแห้งจะ work ไหวไหมกับเนื้อสัมผัสที่แบบว่ามีความแบบแห้งๆอย่างนี้นั่นเองนะคะอันนี้ต้องไปลองดูอีกทีนึงแล้วกันนะคะสำหรับใครที่เป็นผิวแห้งวันนี้นัตตี้ก็ไปก่อนแล้วกันนะคะหวังว่าคงจะถูกใจเพื่อนๆที่รอคลิปนี้กันอยู่นะคะใครที่เคยใช้แล้วมีความคิดเห็นยังไงบ้างก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้หรือว่าใครที่สนใจหรือมีข้อติชมอะไรต่างๆนะคะก็มาพูดคุยกันได้เหมือนเดิมนั่นเองนะคะวันนี้นัตตี้ก็ไปก่อนแล้วกันนะคะบ๊ายบายค่ะ